น้อมกราบหลวงพ่อพุธ ฐานิโย ครูบาอาจารย์ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อเรื่อง นั่งสมาธิภาวนา จิตไม่สงบ จะได้บุญหรือไม่ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ เรื่องบุญกรรม ดวงชะตา เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ควรใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ทั้งนี้การกระทำของเราทุกๆอย่าง มักเป็นตัวกำหนดชีวิตของเรา ควรมีสติ และดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท เราเชื่อว่าทุกๆคนก็จะมีความสุขกับทุกๆเรื่องได้ค่ะ การนั่งสมาธิเมื่อไม่เกิดสมาธิ เช่น อย่างเราบริกรรมภาวนาพุทโธ พุทโธ พุทโธ บริกรรมภาวนาตลอดคืน ยันรุ่ง ตลอดวัน ยันค่ำ แต่จิตไม่สงบเลยแม้แต่นิดเดียว ได้ผลหรือเปล่า เรื่องนี้หลวงพ่อพุธ ฐานิโย ท่านเมตตาตอบไว้ว่า ได้ผลทางสติสัมปชัญญะ แม้จิตจะยังไม่สงบก็ตาม เมื่อพูดมาถึงตรงนี้ ก็อยากจะขอกล่าวว่า คนเราเกิดมาทุกคนได้ฝึกสมาธิมาแล้วทั้งนั้น เพราะจุดมุ่งหมายของการฝึกสมาธิ บั้นปลายหรือท้ายสุด ยอดปรารถนาของเราอยู่ที่ความมีสติ ศีล สมาธิ ปัญญา ที่เราอบรมให้บริสุทธิ์ บริบูรณ์ดีแล้ว เกิดมีสมาธิ จิตตั้งมั่น และเกิดปัญญารอบรู้ แต่จุดมุ่งหมายอยู่ที่ตัวสติตัวเดียว อบรมศีล สมาธิ ปัญญา ให้เกิดพลังงานทางสติเป็นตัวเด่น เพราะฉะนั้นเรานั่งสมาธิบริกรรมภาวนา หรือพิจารณาอะไรก็ตาม จิตไม่สงบ แต่เราได้ผลทางสติ เราทุกคนได้ฝึกสมาธิมาแล้ว โดยไม่ได้ตั้งใจ ผู้สอนให้เราปฏิบัติสมาธิ ท่านก็ไม่ได้ตั้งใจ หรือไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าท่านสอนสมาธิเรา ยกตัวอย่างเช่น เด็กที่กำลังเริ่มหัดคลาน ต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมอยู่ตามบ้าน จิตของเด็กมีแต่ความรู้สึก รู้นึก รู้คิด สติสัมปชัญญะที่รู้ว่าอะไรควรหรืออะไรไม่ควร ความรู้สึกผิดชอบชั่วดี มันยังไม่เกิด เพราะประสบการณ์อย่างน้อย มันคลานไปเห็นอะไรก็หยิบเข้าปาก นึกว่าของกิน นั่นเพราะสติยังไม่สมบูรณ์ ทีนี้เมื่อพี่เลี้ยงนางนมสอนให้รู้จักรับประทาน สอนให้รู้จักดื่ม สอนให้รู้จักอาบน้ำ สอนให้รู้จักขับถ่าย เจ้าเด็กก็ค่อยมีสติสัมปชัญญะดีขึ้น ซึ่งมันจะเจริญขึ้นตามวัยที่เติบโตขึ้นมา แล้วสติสัมปชัญญะดีขึ้น แล้วเด็กจึงจะรู้ว่าอะไรควร อะไรไม่ควร เมื่อเด็กโตขึ้น เราส่งไปสู่สถาบันการศึกษา ตั้งแต่ระดับอนุบาล เด็กเข้าไปฝึกสมาธิ แล้วครูผู้สอนไม่รู้ตัวว่ากำลังสอนสมาธิเด็ก เด็กก็ไม่รู้ตัวว่าเรากำลังฝึกสมาธิ เพราะฉะนั้นที่เรามานั่งสมาธิภาวนากันอยู่เดี๋ยวนี้ ไม่ใช่ว่าเราจะมาฝึกเอาของใหม่ เราจะมาฟื้นฟูสิ่งที่มีอยู่แล้วตั้งแต่ดั้งเดิม ให้มีความเจริญเติบโตขึ้น เพราะฉะนั้นคำถามที่ว่านั่งสมาธิในครั้งนี้ ถ้าไม่เกิดสมาธิจะบาปหรือไม่ ไม่บาปหรอก ได้บุญ เพียงแต่นั่งภาวนาพุทโธ พุทโธ พุทโธ พุทโธเป็นพุทธานุสติ ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า ได้บุญ แม้ว่านึกถึงความตาย เช่น มรณัง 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 ตาย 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 จิตยังไม่สงบเป็นสมาธิ ก็ได้บุญ หลวงพ่อเคยอ่านหนังสือเล็กๆเล่มหนึ่ง เกี่ยวกับเรื่องผีฆ่าพระ เรื่องมีอยู่ว่า มีต้นไทรใหญ่ต้นหนึ่ง อยู่ที่ไหนเขาไม่ได้บอก มีปีศาจมันสิงอยู่ ปีศาจตนนี้มันดุร้าย พระธุดงค์ไปพักที่ต้นไทร มันฆ่าพระตายหลายองค์แล้ว ทีนี้พระธุดงค์องค์นี้ พอไปก็จะไปปักกลดอยู่ที่ร่มไทรต้นนั้น ชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์ที่ผ่านๆมา เขาก็เป็นห่วง กลัวว่าพระจะถูกผีฆ่าตาย เขาก็มาบอกว่า พระคุณเจ้า ต้นไทรต้นนี้ปีศาจมันดุ มันฆ่าพระตายไปหลายองค์แล้ว แต่พระองค์นี้ทะนงตัวว่าตัวเองมีวิชาอาคม เขาก็บอกโยมว่า อาตมาไม่กลัวหรอก ผีเคยปราบมาเยอะแล้ว อ้าว พระคุณเจ้าไม่เชื่อก็ตามใจ เสร็จแล้วพระก็ปักกลดใต้ต้นไทรต้นนั้น ตั้งแต่หัวค่ำก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น พอถึงสองยาม คล้ายๆกับว่ามีลม ฝนทำท่าจะตก โดยวิสัยของหมอวิชาอาคม เขาก็รู้ทันทีว่าจะมีเหตุอะไรเกิดขึ้น ก็รีบเข้าที่นั่ง ท่องมนต์คาถาที่เรียนมา ลมมันก็สงบไป พอลมสงบไป ลืมตาขึ้น มองเห็นผีใหญ่ หัวมันสูงเท่ากับยอดไทร แกก็นั่งหลับตา บริกรรมคาถาบทใหม่อีก พอลืมตาขึ้น แทนที่ผีมันจะหนีไป มันเลยมานั่งยองๆอยู่แค่เอื้อม ตอนนี้ชักจะหวั่นๆขึ้นมาบ้างแล้ว เสร็จแล้วก็มานั่งนึกถึงข้าวสารที่เสกเอาไว้อยู่ในกระเป๋าอังสะ ก็หลับตาล้วงมือลงไปกำเอาข้าวสาร แล้วก็บริกรรมภาวนาซัดข้าวสารไป แทนที่ผีมันจะกลัวข้าวสาร มันกลับเอื้อมมือมาบีบคอ แล้วก็กดลงกับพื้น พอพระองค์นั้นถูกผีมันบีบคอ กดลงกับพื้น ก็รู้สึกว่าลืมคาถาอาคมหมด นึกถึงคาถาอาคมบทไหนก็ไม่มีแล้ว ก็เลยมานึกว่า คราวนี้ตายแล้ว ตายตาย ตายอย่างไม่มีใครช่วยเหลือ ตายคนเดียว พอนึกถึงว่าตายจริงๆ ตายจริงๆ แล้วคราวนี้ไม่รอดแน่ ตายคนเดียว ผีมันก็เลยคลายมือออก เสร็จแล้ว มันก็เลยจับลุกขึ้นมานั่ง ผีมันก็เลยเทศสอนเอาว่า พระคุณเจ้านี่รู้จักแต่ท่องคาถาอาคม อย่างกับนกแก้ว นกขุนทอง แต่ไม่รู้ความจริง นี่พอถูกบีบคอนี่กลัวจะตาย ยังพอมีสติระลึกได้บ้าง ยังรู้ความจริงขึ้นมาบ้างนิดหน่อย ว่าตัวเองจะตาย ข้าพเจ้าสงสารท่านก็เลยไม่ฆ่าท่าน ให้เวลาท่านไปภาวนาเพื่อให้มันรู้ความจริง ผีมันสอนแล้วมันก็อันตรธานหายไป หลังจากนั้นพระองค์นั้นก็ไม่ท่องคาถาอาคม ทิ้งหมดเลย พิจารณาแต่ความตายอย่างเดียว เพราะฉะนั้นภาวนาจิตไม่สงบก็ได้บุญ พระองค์นั้นนึกว่า ตาย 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 เพียงนิดเดียวก็ได้บุญ คือรอดตายมา ผีมันไม่ฆ่า นี่แหละเป็นตัวอย่าง อันนี้เป็นหนังสือที่เขาเขียนให้อ่าน แล้วก็เป็นความจริงด้วย เพราะฉะนั้นควรจะจำไว้ว่า ผีมันชอบความจริง การที่เราตั้งใจทำความดี ภาวนาทำสมาธิแล้ว แม้แต่จิตไม่เป็นสมาธิ เราระลึกถึงธรรมบทใดบทหนึ่ง เช่น พุทโธ สัมมาอรหัง ยุบหนอ พองหนอ หรือกำหนดสติรู้ตัว อยู่ในอารมณ์จิต ถึงแม้จิตไม่สงบเป็นสมาธิก็ได้บุญ ภาวนาเอาบุญไปก่อน นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆ ท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและผู้อื่นด้วย สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ